ไม่ได้ถืกตากัน ไม่เอาไม่เอา เอามาเอามาเอามา มาน้องเพชร เอามาให้ยาย เดี๋ยวนี้ มามามา
รับจากคนแม่
มันต้องมีสักคนแหละที่รับอ่ะ
เดี๋ยวโอ้ยหนูฝันเห็น
น้องเพชร เอาไม้มา มันจะโดนตาพี่พลอยนะลูกมา ขอบคุณค่ะ อุ้ย น่ารักมากที่สุด
นี่ก็อยาก
เออ <laughs> โอ๊ะ มีแต่คนน่ารัก
ที่มัน
ฮะ
ไม่
เอาอยู่ในรถอยู่ในรถอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวขึ้นรถก่อนค่อยกินลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ยายติดรองเท้าให้ใหม่สิทำไมมันหลวมตุลัวตุลัวจังสี่เบิ่งกันนะ โอ้ยยายนางเนี่ยอ่ะ ใส่รองเท้าหนูซะหลวมเลยอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าติง เออ เอาดูข้างนี้ ลงมาทางนี้ ฮึบ หลวมตัวลัวตัวลัวเลยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดินลูก
เอาอยู่เทิงเถียงนาติ เอาย้อนจ้าว่าโทรศัพท์ไปติ ป้าเออว่าเดี๋ยวโทรหาว่าเขาอยู่โทรอันโทรศัพท์ไป มึงไปละติ เอาเขาแล้วละติวัน ป้าก็สิไปเบิ่งล่ะ
มาให้ยายมา ไม้ยายกลัวไม้มันแทงตาหนู มันจะตาบอดลูกมันจะตาบอดมา
มันจะอยากทานเพชร
ให้ยายนะ ให้ยายนะลูกนะ
อยากกินมัน
ว่าผู้ใดยังสิติดต่อได้อยู่
โนนะโนนะอย่าเล่นของยายนะลูก <laughs> แหม ไปทำลายเขาทำไมน้องเพชรเอาขึ้นเดี๋ยวนี้ เอาขึ้นมา เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเลียวไหมเนี่ย
ขอแต่น้องของ
จ้าของแตนเอาขึ้นมาให้ขึ้นมาโอเคขอบคุณค่ะ ไม่ใช่กุญแจรถมันจะเป็นดำๆอันเดียว นะกุญแจบ้านค่ะ ถ้ามีกุญแจอยู่ในรถแล้วมันจะสตาร์ทได้เลย
บ่รับจากคนจ้าบ่โทรศัพท์
อย่าว่าให้เฮาขี่รถไปหาอยู่พุ่นเด้อ ไปหาอยู่นาเด้อว่ากุญแจรถอยู่ไสโทรไปบ่รับจักคน
อะไรกินอะไรน่ะ
มีคนจิ้มโทรศัพท์ข่อย
กินขนมอยู่นี่กว่า
เปลี่ยนหดอุ้ย อุ้ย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 ไปตอบรับข้าเจ้าเบิดแล้วโอ้ย ไม่ได้ค่ะ
เอาผมก็ไม่รับ
วางล้มนะลูก วางล้มลงเท้าไอ้นั่นเด้อเมื่อเช้านี่เห็นไหม ไหนตรงไหนเป็นแผล ตรงไหน
เนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยแผลเลยเนี่ยใส่พลาสติกพลาสเตอร์ไว้อยู่เนี่ยไม่ใส่รองเท้าเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ย มันต้องใส่รองเท้าเดินกับปูนเข้าใจไหมคะ
หาเบิ่งในเฮียนเบิดอะติ
จะได้ไปหาอีกแล้วรอบนึง เอา บ่ต้องโทรคันบ่ติดข่อยไปเปิดหาเบิ่งอีกในเฮียนก่อน โอ้ยหมู่นี่ ผู้ชายหมู่นี่ เฮ็ด ให้เฮาเสียเวลานี่ จ้านี่จับมันสิจับคือข่อยมันต้องข่อยบ่ใช่
ไปที่ไหนอะ
อะไรนะลูก
ไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เลย
ตาแตนตาแตนอยู่นี่ล่ะ
จ้า
จ้า
อุ้ยอุ้ย